สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าสยองขวัญในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ขอนอนด้วยนะ โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ชื่อว่านุ่น นุ่นเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แต่ว่าต้องย้ายไปทำงานที่จังหวัดสุรินทร์ นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความหลอนที่เธอเล่าให้ฟัง เธอได้เข้าพักที่หอพักแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ตรงบริเวณหลังโรงเรียน ในวันที่เธอไปติดต่อหอพักนั้น ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติดี ทั้งลักษณะรอบๆ แล้วก็บรรยากาศของหอพัก เธอนั้นโชคดีมาก เพราะว่าหอพักนี้เหลือห้องว่างเพียงห้องเดียวเท่านั้น ด้วยราคาที่ไม่แรงจนเกินไป เธอก็ได้บอกกับเจ้าของหอไปว่า เธอตั้งใจจะอยู่ไปเรื่อยๆ ถ้าหากไม่มีอะไรผิดปกติ ซึ่งเจ้าของหอก็พูดกับเธอ ยืนยันว่าหอนี้ไม่มีอะไรอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นหอที่เพิ่งเปิดมาได้ปีกว่าๆเท่านั้น โดยหอพักที่นี่จะมีลักษณะเป็นเหมือนห้องแถว เป็นห้องที่หันหน้าเข้าหากัน แต่ละฝั่งจะมี8ห้อง ห้องที่เธอได้นั้น อยู่ตรงข้ามกับห้องที่เจ้าของหอนั้นนอนพักด้วย และตรงหน้าห้องของเจ้าของหอพัก ก็มีศาลพระภูมิอยู่หน้าห้องด้วย วันแรกที่ย้ายเข้าไป เธอก็ได้จุดธูปไหว้ศาลพระภูมิก่อนเป็นอันดับแรก ตามคำแนะนำของเจ้าของหอ เธอพักอยู่หอแห่งนี้ได้7 เดือน ทุกอย่างเป็นปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งเข้าสู่เดือนที่8 ตอนนั้นเป็นช่วงเดือนเมษา มีพายุฤดูร้อน ทำให้ฝนตกหนักมาก ข้าวของที่ตั้งอยู่หน้าศาลพระภูมิล้มระเนระนาดกระจัดกระจายไปทั่ว ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เจ้าของหอพักไม่อยู่ด้วย เห็นว่าไปธุระต่างจังหวัด เธอก็เลยตัดสินใจไปทำความสะอาดศาลให้ ระหว่างที่เธอกำลังทำความสะอาดศาลพระภูมิอยู่นั้น สายตาของเธอก็ได้มองไปเห็นตุ๊กตานางรำคู่หนึ่งตกอยู่ข้างศาล เธอก็หยิบขึ้นมาวางไว้ในศาล และตอนนั้นไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ อยู่ๆเธอก็พูดออกมาว่า เป็นนางรำจะมารำให้ใครดูตรงนี้ ตรงศาลนี้คงไม่มีใครดูหรอก จากนั้นเธอก็ได้ทำความสะอาดต่อจนเสร็จ แล้วกลับไปที่ห้องพักของเธอ ตกดึกคืนนั้น เธอนอนแต่ยังไม่หลับ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้อง เธอรีบลุกขึ้นมาดู เวลานั้นเกือบจะ 2:00 แล้ว ใครจะมาเคาะประตูกัน ด้วยความสงสัย เธอจึงเปิดประตูออกไปดู พอประตูเปิดก็ไม่มีใครอยู่หน้าห้องเลย เธอคิดว่าตัวเองคงหูฝาดไปเอง หลังจากปิดประตูและกำลังจะเดินกลับไปที่เตียง ยังไม่ทันจะทิ้งตัวลงนอน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เคาะแรงกว่าเดิมอีก เธอตกใจมาก และไม่กล้าที่จะไปเปิดดูแล้วว่าใคร เธอได้แต่หดตัวอยู่บนเตียง และพยายามคิดในแง่ดีว่า อาจจะเป็นแค่หมาหรือแมวมาตะกุยประตูห้องเธอก็เป็นได้ เพราะตั้งแต่อยู่ที่นี่มา เธอก็ไม่เคยเห็นมีอะไรผิดปกติเลย เวลาผ่านไปไม่นาน เธอก็เริ่มรู้สึกง่วงอีกครั้ง แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้หลับ เสียงเคาะประตูครั้งที่3ก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ดังขึ้นถี่เรื่อยๆ ดังจนเหมือนเสียงถีบประตู จากความรู้สึกกลัวในตอนแรกนั้น ตอนนี้กลับกลายเป็นความรู้สึกโมโหแทน เธอรีบตรงไปที่ประตู เปิดออก แต่ก็ไม่เจอใครที่หน้าห้องอยู่ดี ตอนนั้นหัวใจของเธอเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ ด้วยความตกใจและความกลัว เธอมองซ้ายมองขวาไปในความมืด จนกระทั่งสายตา ไปสะดุดที่ไฟตรงศาลพระภูมิ เธอพยายามเพ่งมองไปตรงนั้น แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ เธอรีบปิดประตูแล้วกลับมานอนต่อ และตอนที่กำลังจะเอนตัวลงนอน หัวยังไม่ถึงหมอน แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนมีแรงดึง ให้หัวของเธอกดลงไปกับหมอนอย่างแรง ตอนนั้นเธอเริ่มรู้สึกขยับตัวไม่ได้ มือเท้าของเธอเกร็งไปหมดด้วยความกลัว เธอพยายามที่จะตั้งสติ ในระหว่างที่เธอกำลังรวบรวมสติอยู่นั้น หูข้างขวาของเธอก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยดังขึ้น อยู่ๆร่างกายของเธอที่ขยับไม่ได้ ก็ค่อยๆหันไปทางขวาเอง ที่ฝั่งขวาของเตียงเธอ เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนางรำ นอนอยู่ข้างๆ และหันหน้ามาทางเธอด้วย ซึ่งมันอยู่ใกล้กันแบบหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว ตอนนั้นเธอก็ได้แต่มอง และนึกถึงหน้าพ่อแม่ในใจ อยู่ดีๆ เธอก็สามารถหลุดออกมาจากอาการตัวแข็งได้ จึงรีบลุกขึ้นนั่ง ในหัวของเธอพยายามคิดว่า ผู้หญิงคนนี้คือใคร แล้วเธอก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นมาว่า ขอนอนด้วยนะ เธอยังไม่ทันได้ตอบอะไร ก็รู้สึกว่า สติหลุดลอย สลบสลายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ตื่นขึ้นมาอีกทีเพราะเสียงโทรศัพท์ดัง เธอตั้งสติได้ จึงรีบไปซื้อพวงมาลัยมาไหว้ตรงศาลพระภูมิ เพราะเธอคิดว่า นางรำที่เธอเห็นเมื่อคืนนี้ น่าจะมาจากศาลพระภูมิแน่นอน เพราะจากคำพูดไม่ทันคิดของเธอ ทำให้นางรำมาปรากฏตัวให้เธอเห็น ให้เธอรู้ว่า เขามีตัวตนอยู่จริง จบเรื่องเล่าในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ